เครื่องสีหมากครับ เพิ่งพ่นสีเสร็จ อันนี้รุ่นที่ 8 ครับ ซีรีส์ 8 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 13 แรงฉุด เครื่องก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงข้างบนนี้เอาเม็ดหมากใส่ข้างบนนี้ครับ นี่ ดูนี่ครับ นี่ตรงนี้เอาเม็ดหมากใส่ ข้างในจะมีรู ครับ อันนี้จะเป็นเปลือกหมากที่สีแล้วก็จะมีเปลือกกระเด็นออกมาทางนี้ ตรงนี้จะเป็นเมล็ดหมากลงตรงนี้ครับ เม็ดหมากเม็ดกลมๆ สีแล้วก็จะลงตรงนี้ สำหรับสีหมากแห้งนะครับ ไม่ใช่หมากสด อันนี้จะมีพัดลมนี่ครับ ตัวหนึ่ง สำหรับดูด นี่ครับตัวนี้ นี่ครับ สำหรับดูด เปลือกหมาก ดูดแล้วก็จะวิ่งวิ่งวิ่งมาในท่อนี้ เข้าไปในห้องพัดลม เป่าออกนี่ครับ เป่าออกทะลุมานี่เลย ทะลุมานี่ ตรงนี้เลยครับนี่ ตรงที่เปลือกออกมัน ก็ประมาณนี้ครับ สนใจติดต่อได้ครับ 0972279281 ครับ โอเคครับ ผมขอจบรีวิวแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ